สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นออปปี้โดนหนีน้ำกรดกันหลังจากที่เราแพ้กันมาหลายรอบแล้ว โอเควันนี้คงต้องชนะแล้วแหละ เอาเล่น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 เร็วปึ๊บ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 
จะไปพูดนะคะเอง
ผู้นำทาง
จะไปพูด นะ
ไปเลยผู้นำทาง
จะเป็นหัวหน้าทีมเอง
โดดเลย
นี่ หัวหน้าทีมอ่ะ ทำไปแล้ว หัวหน้าทีมไปแล้ว หัวหน้าทีมนำไปแล้ว
โอ้พี่แต้ม นำแบบไวจูดเลย แต่ไม่เป็นไร
หัวหน้าทีมมาสองคนนะ ถ้าหัวหน้าทีมสองคนแล้ว
ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ
ไม่ต้องรีบมากปลอดภัยไว้ก่อน
มา ทุกคนยังไม่มาใช่ไหม
ยัง ไปเลย
ร้านที่ใช่วิกพี
น้ำกรดเริ่มไหลละ ทันอยู่
ไหลมานิดนึงแล้วเหรอ
ปึ๊บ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 
ไม่นะกดนี่มันชุ่มตามมาช้าจังเลย
โอ้ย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 
นะ เฮ้ รับเติมน้ำ
นำไปก่อนเลยเร็วพอตามมาอยู่
กำลัง
โดดดึงดึง ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย น้ำกรดมาแล้วน้ำกรดมาแล้ว
กดถุงยัง
ยัง
ไม่ได้ถุงมากใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่ก็เอาสวิงออกแล้ว
ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ
ว่า
ข้างล่างเลยเหรอ
ตาย
โอ้ พ่อ จะนำไปเอง โอ้
เอาโดดขึ้นไปเลย แอบมองพ่ออยู่ เราใช้สายตามองอยู่
ครับผม
พ่อโดดจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้เลย
โอ้พ่อไม่เสี่ยง
ฮะ
พ่อไม่เสี่ยง จะชนะแล้วเสี่ยงทำไม
ฮะ
ชนะแล้วเสี่ยงทำไม
จึ๊ก
จืดปึ๊บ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  ชนะเราไม่เสี่ยงอ่ะ เรามาแบบสบายสบาย วันนี้ตาแรกด้วย
ฮะ
วันนี้ตาแรกด้วยตาแรก
ตาแรกทำไมพ่อชนะ
นั่นน่ะสิ
แต่อยากได้ตาเห็นมาก
ด่านนี้พี่แจมก็เคยชนะอุ้ย
กดใก พ่อแล้วนะ
โอ้โห พ่อมาแบบไวจูด ไวจูดไวจูด
พ่อตามน้ำกดด้วย แล้วก็บอกว่าโยปึ๊บพ่อโดดจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้เลยเพราะว่าสปริงโดดไกลได้
ไม่เสี่ยงสิ
ตรงนี้ไปตรงนี้พ่อเชื่อแตงเพื่อความเร็ว เชื่อผมได้ไหม
<laughs> ได้อะ
เร็วไหม
เร็ว
บอกแล้ว
โดดไตจบแล้วสิโอ้น้ำกรด
ใช่
งบมากเลย ไหนนะทางโอเค
พ่อเราตัวชี้ว่าเป็นกล่องน้ำหรืออะไรนะ
ตึ๊บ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 
พ่อลองซูมดูพ่อลองซูม
ลงดูตรงไหน
พ่อลองซูมออกข้างนอกอ่ะ เนี่ย
อ๋อเป็นแทงน้ำ ไม่มีใครตามพ่อทันเลยโดดเลยแล้วกันจบ ปึ๊บ <laughs> ไปแล้วไปแล้วจุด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 
นำพ่อใช่ไหม
ตึ๊บ
ใส่กระแพงไหมเนี่ย
โอ้โห
ไม่
เดี๋ยวเอานี้เอาก่อนสปริงเอาก่อน สปริงไม่ค่อยเหมาะด่านนี้เท่าไหร่ตอนแรก โอ้โหกระโดดเกือบเลย
ต้องหันหน้าจอตาม อาจารย์แต่ต้องหันหน้าจอตามแล้ว
อือหือ
ถึงยาก
นำไปก่อนเลยลูก เอ๊บ
ลุ้นจุดที่ตะแตก
ลุ้นจนขี้แตกเลยเหรอ
เกือบจะที่ตะแตกแล้ว แล้วมิงก็ตกลงไปด้วย
เอาน้ำกรดมาละ
ฮะ
น้ำกรดมาละเมื่อกี้พอเห็น เรียบร้อยตกไป คนหนึ่ง
พ่อตกก่อนไป พ่ออันนี้ต้องใช้สปริงพ่อจ๋า
โอ้ ใช่พอเปลี่ยนละพอใส่สปริงฮะ
แล้วต้องเก็บสปริงไว้นะ
อืม ไปเลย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  มีคนนำเราไหมเรานำสุดแล้วเหรอ
พ่อจะนำพ่อฝั่งนี้พ่อ
โอเค
ตั้งตก จากน้ำกรดที่ใกล้ๆกันด้วย หรือ
มาทันไหมลูก
รอจะด้วย หรือ
พ่อขอนำไปก่อนแล้วกัน
รอเต็มด้วย กลัวน้ำกรดแต่ รีบ รีบจุดจุด
ไหน พ่อยังไม่เห็นพี่แจมเลยพี่แจมอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้ไม่ต้องใช้สปริงหรอมั้ง อ๋อพ่อเห็นแล้วพี่แจมอยู่ข้างล่าง พ่ออยู่ตรงนกแล้วเนี่ย ตรงก้อนเมฆ โอ้ก้อนเมฆใช้สปริงดีกว่า เขียวเหมือนกัน ตรงนี้ข้ามยังไงอ่ะลูก โอ้ย
ถ้าตอดเอียงข้างมันมีให้ตด
โอ้โห
เอาไป
โอ้โหเอียงข้างเงี้ยเหรอ
ข้าง
พ่อไม่ถนัดเลย
ไม่ถนัด ตรงมาที่นก
โอ้ยเกือบตก
ว่า จะอยู่ ไปจาก
อ๋อพ่อเห็นแล้วพี่แจมอยู่ตรงเมฆ ยังทันอยู่ลูก โอ้
น้ำกดสูงไหม
นี่อะไรเนี่ย ยังมีเวลาอยู่ มีสมาธิก็น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้ย ยังทันอยู่ลูก กระโดดขึ้นมายังทันอยู่ ทันเละ ไปมา
มาถึงสิ
ขึ้นไปเลย
ขึ้น
อ้าว โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย โอ้โหตรงนี้ เก็บสปริงก่อน โอ้โหหัวพ่อบังเองอ่ะพ่อมองไม่เห็นด้วยซ้ำ ไปเลยไปเลยไปเลยต้องห่วง
ไม่ติด
ติดอะไรอ่ะเดินขึ้นไปได้ไหม
ติด
ใช้สปริงแล้วโดดขึ้นบนเลย ไอ้นี่อะไรอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยพ่อก็ตก
มันติดอ่ะ ถึงตัวแกงตรงเนี้ย
โอ้โหเสียดายจัง เรามาได้ไกลแล้วนะ
ถ้าเราอ่ะ ขอรีเช็ค
ไม่ต้องหรอกลองเล่นดู ตาวอ
ตาไฟ
ตาวอพ่อคือดาร์ควีเดอร์
ก็คือตักบีตี้
ดาร์คบีดี้ <laughs> ตัวอะไรของลูกดาร์คบีดี้ เคยดูวะเนี่ย Star Wars
ไม่เค
ยังไม่เคย
ยแต่เห็นตับ
ดาบเลเซอร์ lightsaber ไงชื่อ ไปเรียบร้อยแล้ว
จะ ตกว่าช่วยด้วย
ช่วยยังไง
รอจังหน่อยเพราะตัวนับกดว่ามายัง
ยัง
มีเวลาอยู่
มีเวลาอยู่ สบายๆลูก พ่อดูให้
เขาให้เวลาตามอ๋อนะกดอยู่ไม่ได้สูงมาก
ใช่เอาพ่อรอ
แล้วกดอยู่ต่ำ
น้ำกรดมาแล้ว อ้าว ค่อยๆมา เอาคนตกเหมือนกัน นำไปเลยลูก
เริ่มมาแล้ว แต่ตรงนี้แต่ไม่ค่อยชอบเลยนะเนาะ ชักช้างชักคำ
หัวพ่อบังตัวเองอ่ะ
หัวพ่อมันแหลมอะ ถ้าหัวพ่อแหลมอะ หัวพ่อ
ใช่
ไม่พ่อต้องเลือก พ่อจ๋า
เพราะพ่อหัวร้อนไง โอ้ไปเลย อะไร ตกเหรอ
แต่ต้องรีเช็คก่อนเอาว่าตรงนี้มีเลเซอร์
โอ๊ยนั่นไง ไม่เตือนพ่อเลย
แต่จะบอกจือ
บอกไว้จัน เออ เออแพ้คู่เลยที่เดียว
จะไม่กล้าตดแต่วิ่งเอาวิ่งแล้วมันตก อ๋อเขา อะไรชี่
ปุ๊บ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 
เอาเจ๊คนนั้นเป็นคนนำอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวว่าใครนำ คนนำก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะนี่นา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานำทาน นี่แหละ ปัญหา แต่เหตุแต่เคยตายตอน จำยังไม่รู้เรื่องนะ ก็ขึ้นไป ก็จำนำพ่อแล้วนะ แต่ยังไม่ได้นำนี้ผู้หญิงเลยจำมัน
ต้องรีบ
นะ
เราก็ไปของเราไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องนำใครหรอกลูก
แต่รอพ่อ ต้องกดมาอย่างว่า
น้ำกดมาแล้ว ไปไปไป
เมื่อกี้เราเหมือนเราปักมาให้ดูอะว่าคน
ปุ๋ยปุ๋ย
ว่าไอ้กดปุ่ม
นี่ไง เราไม่ต้องไปกดปุ่มให้คนนำไปกด
ให้คนไปกดปุ่มแล้ว
เนี่ยคนนำก็ต้องไปกดปุ่ม คนนำก็ต้องไปกดปุ่ม เราเป็นแค่คนเดินตาม
คนหลังก็
โอ้โห
หลังอะ ชิวๆเลยนะ
ใช่
แล้วต้องรอเพื่อนให้กด พอรอพ่อ
เดี๋ยว
เพื่อน
เอานำไปเลยพี่แต้ม
ปุ๊บแล้วก็ไป แล้ว ตรงนี้แหละแต่ ชุด โลก เชือกไปเชือก
โหรอบนี้เพื่อนผ่านกันเยอะเหมือนกันนะนี่
นั่นน่ะเรียนออปปี้แล้วอ่ะ เพื่อนไปเล่นออปปี้มาหลายปีหลายวันแล้วนะ แล้ว
เหรอ
นะ ทุกวันเลยอ่ะแต่ไม่ อาจจะตามไม่ทันไปว่าน้ำกด
โอ้ยเรามาเร็วกว่าน้ำกรดเยอะ
น้ำกดเว้นเป็นเต่า
ใช่
เราไปตัดตายรู้จักไหมเต่ากับตายอ่ะ
ใครชนะ
เต่า
เราชนะ
แต่อันนี้ ตายชนะเนาะ
ใช่
งง เนาะ
อืม
ความเร็วชนะแต่ความช้าแพ้ ความเร็วจะชนะอยู่แล้ว เร็วนี่นาเนาะ
ใช่แต่ถ้าเราประมาทเราก็แพ้เหมือนกัน
รู้แล้ว เอามาไป
โอ้ย บันไดแก้วแล้วจะจบแล้วอย่าตกนะ
จบ เย้ เย้
ขึ้นเส้นชัยไปเลย
ไม่รู้ ถือน้ำ
เย่ รอก่อน
น้ำกด กินก็ถือน้ำมาดูน้ำกดกินไปด้วย
โดด ชัยชนะ
อันนู้นน่ะ
โรงงาน โรงงานพ่อไม่เคยไปถึงไหนเลย จักมาก
เนี่ยเหรอโรงงานอ่ะ
ใช่แฟคทอรี่ไง
เออได้ผมชอบโรงงานเลยเตาเอาป้านมาทุบ
อ่ะ
เตาแค่ปวดมาปวดโรงงาน
จริงอ่ะ
แต่เตารถไถ ที่หมุนแหลมแหลมอ่ะ เอามาทับอันนี้ทิ้งเลยเจ้าเนี้ย โรงงาน
โดดดึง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  โดดข้ามไปเลย
อ่ะไปเรื่องอีกแล้ว ให้ไปไกลเรื่อง
โอ้ย
เอ้าให้ปรับถอยหลังอ่ะ
โอ้ย คนที่นำไปก่อนสิ มาได้ไหม
ว่าน้ำกดมายังอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
กดมายัง
ยังเริ่มมาแล้ว
แต่เราสูงกว่า เราสูงมากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ เราไม่เหมือนเริ่มสูงขึ้นมากกว่านะเราเหมือนอยู่ที่เดิมมากกว่านะ
อืมโอ้โอ้โอ้
ไอสูงขึ้นนิดหน่อยแล้ว นี่ นี่แหละที่จะไม่ค่อย เราชอบกัน แล้วมันจะตก นี่
มา
จากการที่จะตายจากโบเกีย
นำเลย ติดโกเลยเหรอ
ต้องติด ว่านี่บันไดเลื่อนอีกแล้ว ไปเลื่อน
แล้วใครไม่มีคนกดปุ่มเหรอ โอ้โหไม่มีคนกดปุ่มอ่ะโลกต้องไปกดปุ่มก่อน
เขายัดครอบมา
อืม
แล้วที่มันออกอ่ะ มันมีช่องให้เรายัด
ปุ๋ย
จุยจุยพนักกดมันเริ่มใกล้เราแล้วนะ
ได้
ไปแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้
ที่บททำให้เราลง
วิ่งเลยสิ โอ้โห โอ้ยล้มแล้วตกเลยเหรอ
แล้วต้องล้มแล้วแต่ไม่ตกนะ
โอ้โห เรียบร้อยเลย
แต่ล้มแต่ไม่ได้ตกนะก็
ครับผม สู้ๆลูก สู้
กำลังดูทางจุดหนทางอยู่นี่ การที่ต้อง ไปอ่ะ บอกเลยว่าทาง นะ
น่ะทางนั้นแหละ
จะรอกันปะ
จะหลอกทำไมอ่ะ ไปขึ้นไปเลย ข้างหลังพี่แตมอ่ะมีทาง นั่นแหละนั่นแหละ เชือกเชือกเชือก
โอ้โหที่น้ำกดอยู่เลย
พ่อไม่เคยมาถึงนี่เลย
ไม่เคยหรอกจะตำ อะมั่วเอาตอนมั่วและตอนตดชนะเลยนะ
อืม
ว่าใครว่าอีกแค่
มาข้ามตรงนี้เลย
ว่า
ตรงนั้นเป็นปุ่ม น้ำกรดยังไม่มา
จะ นะ
น้ำกรดยังไม่มาขึ้นไปเลย อู้ ไต่เชือกก็จบแล้วนี่ถ้างั้นอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่ง หัวติด
อ๋อหัวติด
หัวติดนะหัวติดชาย
หัวติดใจขึ้นเลยที่หนึ่งเลยที่หนึ่งเลยที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งเลย
เวลาน้ำกัน
อืมไหนดูคนอื่นสิเป็นไงบ้าง อ๋อคนนี้ก็กำลังมา ชนะกัน3 คน
ถ้าดู
คลิก
ตอนที่กำลังจะขึ้น นี่นะ มาเนี่ย
อ้าวจบแล้วเร็วโดดเข้าไปเลย จบ
มันยังไม่ได้เกิดนะ
เรียบร้อย
เอ๊
สีม่วงปิดแล้วไงถือว่าชนะหมดแล้วไง3คนแค่ไม่ได้โดด
นะ ทำไมแต่ต้องมีรู
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครผ่านด่านไหนก็มาบอกกันบ้างนะครับผม จุ๊บจุ๊บ